สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อเรื่องกระบวนการรักษานะครับว่าหมอเขาใช้เกณฑ์การวินิจฉัยอะไรและรักษาอย่างไรนะครับ หลังจากที่เรารู้นะครับจากการวินิจฉัยของแพทย์นะครับว่าเอ๊ะนะครับเรายืนยันแล้วล่ะว่าเป็นโรค ซี ไอ ดี พี นะครับเราก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษานะครับซึ่งแพทย์ก็จะมีกระบวนการนะครับแล้วก็แนวทางนะครับที่ รักษาโรค ซี ไอ ดี พี จากที่เกริ่นมาก่อน คลิปก่อนหน้านั้นนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่ากระบวนการรักษานะครับของ ซี ไอ ดี พี เนี่ยมันจะมีหลายขั้นตอนนะครับมีตั้งแต่หนึ่งนะครับ เริ่มในส่วนของ กระบวนการให้ยานะครับซึ่งก็จะเป็นยาในกลุ่มของสเตียรอยด์นะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเด็กซาเมทาโซนนะครับกับเพนิซิโลนนะครับในส่วนต่อมานะครับหลังจากที่ใช้ยาถ้า ท่านนะครับ เอฟเฟกกับยานะครับแล้วยารักษาท่านได้ถือว่าโชคดีมากนะครับเพราะว่าโรคนี้นะครับเป็นโรคที่หายากมากนะครับเป็นโรคที่หนึ่งใน หนึ่งแสนคนเท่านั้นที่จะเจอนะครับและถ้าท่านสามารถรักษาได้ด้วย ยาสเตียรอยด์นะครับสองตัวนี้เองนะครับเด็กซาเมทาโซนกับ เพนิซิโลนนะครับผมยินดีด้วยนะครับแต่สำหรับผมนะครับก็เป็นเคสยากนะครับเพราะว่าผมแพ้ยาในกลุ่มของสเตียรอยด์นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กซาเมทาโซนนะครับกับเพนิซิโลนไม่สามารถใช้กับผมได้นะเพราะว่าผมเกิดอาการแพ้รุนแรงนะครับแพ้รุนแรงขนาดไหนก็ขนาดต้องไปอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นาน สองเดือนนะครับนั่นคือการแพ้ยากลุ่มสเตียรอยด์ของผมนะครับโอเคนะครับหลังจากที่ แพ้ยาแล้วคุณหมอเขามีกระบวนการขั้นตอนต่อไปอย่างไรล่ะนะครับเขาก็จะมีขั้นตอนของว่าโอเคนะครับจะเริ่มนะครับ ใช้ยานะครับของ ไอ วี ไอ จี นะครับแต่การใช้ยา ไอ วี ไอ จี นะครับ เขาต้องบอกนะครับว่ายา ไอ วี ไอ จี แพงมากๆนะครับ คือ แค่ยา ไอ วี ไอ จี ก็ประมาณล้านสองล้านบาทนะครับถ้าในโรงพยาบาลเอกชนนะครับ แต่นะครับถ้าเรา <coughs> ผมก็ได้นั่นแหละนะครับได้รักษานะครับโดยการให้ยา ไอ วี ไอ จี นะครับแต่ก็ให้ไปสิบกว่าขวดนะครับแต่ก็ หลังจากนั้นก็รอดูอาการนะครับ มันก็เหมือนจะดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นแต่สำหรับของผมมันดีขึ้นประมาณ สามวันนะครับหลังจากนั้นนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะกลับมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับยา ไอ วี ไอ จี นะครับแต่ละคนก็จะให้ไม่เหมือนกันนะครับแพทย์เขาจะคำนวณตามน้ำหนักของท่านนะครับอย่างผมน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบนะครับแพทย์ก็จะให้ไปประมาณสิบกว่าขวดนะครับแต่ถ้าท่านหนัก แปดสิบ เก้าสิบ นะครับก็อาจจะได้มากกว่าผมหรือน้ำหนักน้อยกว่าผมก็อาจจะได้จำนวนขวดของยา ไอ วี ไอ จี น้อยกว่าผมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการให้ยา ไอ วี ไอ จี นะครับ สำหรับท่านถ้าว่ากลัวโอ้โหนะครับผมให้เป็นระดับล้านเลยเหรอแต่ไม่ต้องกลัวครับยา ไอ วี ไอ จี นะครับอยู่ในกลุ่มของยาที่ เขาเรียกเขาเรียกว่า รัฐสวัสดิการนะครับคือสามสิบบาทรักษาทุกโรคสามารถครอบคลุมยา ไอ วี ไอ จี ได้หรือประกันสังคมที่ท่านสังกัดนะครับ ก็สามารถ คุ้มครองนะครับและให้ยา ไอ วี ไอ จี กับท่านได้โดยไม่ต้องเสียสักบาทแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดีนะครับของรัฐสวัสดิการของเราที่ ให้ยา ไอ วี ไอ จี กับเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้อง ดูด้วยนะครับว่าแพทย์ผู้นั้นนะครับเชี่ยวชาญหรือเปล่านะครับถ้าคือถ้าว่าแพทย์ผู้นั้นไม่เชี่ยวชาญนะครับจะไม่สามารถสั่งยา ไอ วี ไอ จี ให้กับท่านได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะต้องดูนะครับ ในส่วนของผมนะครับยา ไอ วี ไอ จี ตอบสนองต่อผมแค่ประมาณสามวันนะครับมันก็ เกิดอะไรขึ้นนะครับก็หมอก็ให้รอดูอาการต่อนะครับว่าเอ๊ะนะครับแผนในการรักษาต่อไปจะเป็นอะไรนะครับขอให้ร่างกายแข็งแรงและสวัสดีครับ ขอบคุณครับ